ด่วนแรงแน่อีกสองวันมาอีกรอบรับมือฝนหลงฤดูชุดที่หนึ่งเริ่มกระทบอีสานก่อน สิบหก พฤศจิกายนภาคอื่นๆ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤศจิกายนภาคใต้หลัง สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปฝนตกหนักแรงพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวะตะภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ริพรรุ่งพยาชัยทาง Facebook วันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนในช่วงเย็นคืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงที่จะมีโอกาสเกิดฝนจากการที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมคาดว่าจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับก่อนที่มวลอากาศเย็นจะแรงขึ้นก็จะมีฝนแทรกจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาอีกรอบนะครับจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองจากการลุกไล่ความชื้นของมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมซึ่งเมื่อวานนี้นะครับมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคอีสานรวมถึงทะเลจีนใต้ดังนั้นอุณหภูมิเริ่มลดลงในทุกภาคนะครับ หนึ่งถึงสาม องศาและในวันนี้ก็จะเริ่มลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศานะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆจากที่ฝนตกบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝนก็จะค่อยๆลดลงตามลำดับนะครับการลุกไล่ความชื้นในวันนี้จะมาที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนนะครับดังนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาจึงแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ในคืนนี้ สิบสี่ พฤศจิกายนแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่อุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และบริเวณพื้นที่ชุมพรที่จะมีโอกาสเกิดในด้านของฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ เฝ้าระวังฝนตกหนักปริมาณฝนสะสมที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้บริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนนะครับเนื่องจากใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับบริเวณพื้นที่ประเทศไทยก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่จากการที่บริเวณความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางลุกไล่ความชื้นนะครับจากบริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้ได้แผ่ลงมาปกคลุมและนะครับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยจึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าทั้งภาคอีสานภาคเหนือ ภาคตะวันออกทางตอนบนจะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้านะครับจากมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมและอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาส่วนภาคกลาง ด้านตะวันออกและภาคตะวันออกทางตอนบนอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมจากประเทศจีนทางตอนใต้ปกคลุมบริเวณดังกล่าวส่วนภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคเหนือจะมีฝนนะครับแต่ฝนจะลดลงยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ฝนตกหนักจะเน้นภาคกลางฝั่งตะวันตก เนื่องจากจะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมนะครับขอให้ดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้สำหรับบริเวณภาคใต้ทางตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางพื้นที่และคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและห่างจากฝั่งทะเลอันดามันจะมีกำลังปานกลางนะครับคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตรชาวเรืออ่าวไทยและอันดามันเดินเรือด้วยความระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันนะครับ ซึ่งบริเวณที่มีโอกาสจะเกิดฝนในคืนนี้นะครับ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายน บริเวณพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ลำปาง ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย นครราชสีมา ชัยภูมิ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม ราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี ชลบุรี ระยอง ตราด จันทบุรี ชุมพร เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ตรัง กระบี่ ภูเก็ต พังงา และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ซึ่งประเทศไทยทางตอนบน ปริมาณการกระจายตัวของฝน จะอยู่ที่ สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้จะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณภาคกลางฝั่งตะวันตก และทางตอนล่าง รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนนะครับ แรงแน่อีกสองวัน เริ่มมาอีก เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นลุกไล่ความชื้นเข้ามานะครับ และเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลในช่วงแรก ที่ในด้านของฝนใกล้จะหมดนะครับ และมวลอากาศเย็นกำลังแรง จะแผ่ลงมาปกคลุมต่อจากนี้นะครับแต่เนื่องจากมีการพัดแทรกของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่จะพัดเข้ามาปกคลุมในช่วงระยะเวลาดังกล่าว คือตั้งแต่ สิบหก จนถึง สิบแปด พฤศจิกายน บริเวณพื้นที่ประเทศไทย โดยเฉพาะประเทศไทยทางตอนบน จะมีฝนแทรกฝนแซมเข้ามา โดยส่วนใหญ่จะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับส่วนแรงแน่จะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ จนถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน จะมีในด้านของแนวร่องมรสุม พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ โยงเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ ที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ดังนั้นนะครับ จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ มีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ ดังนั้นนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้ออกประกาศแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่าง ยังมีฝนตกหนักบางพื้นที่ อาจจะทำให้ระดับน้ำในลุ่มน้ำต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ กรุงเทพมหานครปริมณฑลเฝ้าระวังการระบายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาช้าลง เนื่องจากน้ำทะเลหนุนสูงนะครับ ที่มาจากกรมอุทกศาสตร์และปัจจัยจากน้ำทะเลหนุนสูงและตั้งแต่ สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับฝนจะเริ่มลดลงอากาศเริ่มเย็นลงต่อเนื่องเข้าสู่ฤดูหนาวตามปกติการระบายน้ำจะทำได้ดีขึ้นระดับน้ำจะเริ่มลดลงนะครับส่วนภาคใต้เตรียมรับมือฝนตกหนักจากมรสุมแรงขึ้นและคลื่นลมแรง สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับจากการประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาเดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝนคืนนี้ สิบแปดนาฬิกากลุ่มฝนเน้นบริเวณพื้นที่ ชุมพร ศูนย์จุดแปด หลังสวน ศูนย์จุดห้า ท่าชนะ ศูนย์จุดสี่ สุราษฎร์ธานี ศูนย์จุดเจ็ด ขนอม ศูนย์จุดแปด บ้านนาสาร หนึ่งจุดหก ทุ่งใหญ่ สองจุดแปด นครศรีธรรมราช หนึ่งจุดแปด พัทลุง หนึ่งจุดหนึ่ง บ้านคีรีวงศ์ ศูนย์จุดหก หลังจากนั้นก็ยังคงมีตกนะครับ ปริมาณการกระจายตัวของฝนลดลง จะเริ่มอีกครั้ง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณพื้นที่จังหวัดลำปาง สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบหก องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา ลมแรง และจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากจังหวัดเลย ชัยภูมิ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง อากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนบนของภาค อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปลมแปรปรวน ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่กระบี่ขึ้นมา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่ตรังลงไปลมแปรปรวน ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ